เราเจอออกัสออก้าออกูดออเกรสไปแล้ว
มา ครับ
ออเกียรออยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ
ออเกีย
อ๋อเกียร์นิวเคลียร์
โนเกียน้องโนเกีย ที่เราพูดนี่มา
โนเกีย
น่ารักจัง
เต็มชุดเลยเต็มคราบเลยนะคะมากับคุณพ่อ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
โนเกีย
โนเกียแต่งหน้าฉ่ำแต่เช้าเลยนะลูกใครแต่งหน้าให้ลูก
สวัสดีครับ
พอครับ
พ่อ
พ่อคร
พ่อ
หนักหัวไหมโนเกีย
ับ
ไม่นะ
ไม่หนักเลย
โอ๊
คุณพ่อ
ย
ครับผม
คือคือน้องโนเกียเนี่ยเขาคลุกคลีอยู่ในคณะลิเกอยู่แล้ว
ใช่ครับ
คือเรางงมากว่าทำไมตัวจิ๋วขนาดนี้ถึงได้ร้องลูกทุ่งร้องลิเกอะไรได้เก่งมาก
ก็คือน่าจะเป็นพรสวรรค์ครับ
ค่ะ
พรสวรรค์ด้วย
พรสวรรค์
แล้ว แล้วคุณพ่อได้สอนตั้งแต่เด็ก
โอ
ตั้ง้แต่เล็ก ๆเลยไหมคะก็คือเขาได้ฟังเรื่อย
เอาไม่ครับ
ๆแล้วก็ซึมซับไปเอง
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่ครับ
ขอขอลองให้ร้องนิดนึงได้ไหมครับพ่ออ่าตอนนี้สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
ได้สิครับ อ่ะ
มา
อยากฟังล้นเกล้าเผ่าไทยนี่แหละ
โนเกีย เออ
อืม
เอาเอาล้นเกล้าเผ่าไทยเลยเนาะ
อ่าได้ได้
อ่ะ ลองสิ
ล้นแก้วเผ่าไทย สู้รวมใจคนไทยทั้ง ชาติ ขอ อภิวาท เมืองบาท องค์ภูมิพล ยามใดภัย ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดันยาดฝน จะลมพื้นลา แม้ว่าป่าดง พึกภัยคงต้องสู้ดัน ดน ผิวกายมองมน แดดฝน ไม่คิดลำบาก
<laughs> น่ารักจังเลย
เอ้
คุณคะขออภัยนิดนึงนะ
อะ
ย
คะคือเด็ก
เก่งอะ
คือ
ในสังกัดของดิฉันเป็นหวัดค่ะ
ครับ
ถ้าอะไรที่ลงด้วยนอนหนูอะไรน้ำมูกจะไหล ขออภัยนิดนึงคุณพ่อ
น่ารักอายุเท่าไหร่แล้วนะพ่อตอนนี้
กี่ขวบครับ
ห้าครับ
อ่
ครับ
ครับ
าเราเห็นคลิปก็ต้องต้องปูพื้นให้นิดนึงคุณผู้ชมที่เพิ่งเปิดมาดูเนี่ย อ้นได้มีโอกาสเห็นคลิปนี้
น้ำตาไหลเลยอ่ะ
นะให้ดูคลิปนี้นิดหนึ่งนะฮะเป็นคลิปที่ที่เพลง
ล้นเกล้าเผ่า
ล้นเกล้าเผ่า
นี่แหละ
ไทย
ไทย
นะฮะมีที่มาไหมพ่อทำไมถึงถ่ายคลิปในรถตอนนั้น
อืม
ก็คือ
วันนั้น
ที่มาก็คือไม่มีอะไรมาก
ครับ
เช้าก่อนที่จะอัดคลิปเนี่ย มีวันหนึ่งเราก็ขับไปส่งลูกโรงเรียนจีรศาสตร์
ครับ
ก็เปิดวิทยุก็ เขา
อ่า
มันเขาเปิดกันเลยเยอะ โนเกียก็เลยถามว่าพ่อทำไมเขาเปิดแต่เพลงนี้กันอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ อืม
อ่า
ก็ต้องเปิดสิลูกเพราะว่าในหลวงเราเสียชีวิตสวรรคตอะไรประมาณ
อ่า
ค่ะ
นี้
เอาบอกเขา
ครับ แล้วทำไมโนเกียถามพ่อทำไม หนูอยากร้องได้
โอ้
โอ้ จริงเห
เออ
หนู
รอ
เขาบอกหนูอยากร้องได้
อยากร้องได้
เขาพูดเองเนาะ
ค่ะ
ครับ ผมก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นก็ร้องตามเขาไปดิลูก
ค่ะ
ถ้าหนูอยากร้องหนูก็ร้องตามเขาไป เพราะพ่อไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกหนูได้
ครับ
เพราะหนูยังแค่นี้อะไรประมาณนี้
อืม
เพราะเขายังอ่านเนื้อไม่ได้ถูกไหมคะเขาต้องฟัง
ไม่ได้
เดี๋ยว
เอา
ฟังแล้วก็จำ
ที่เห็นอยู่เนี่ยคือเอื้อนตามวิทยุเหรอ
ไม่ใช่ครับ อันนี้ที่ที่ผมบอกนี่คือก่อนที่จะอัดคลิปหนึ่งวัน
หา
อ๋อ หนึ่งวันเท่านั้นเอง
อ่า หนึ่งวัน
แสดงว่าน้องใช้เวลาในการจำเนื้อเนี่ย หนึ่งวัน
หนึ่งวัน
และและเอื้อนเอื้อนเนี่ย
อืม
เออ
เพิ่งเป็นเหรอฮะ
อันนี้เขา
ได้มาอยู่แล้วพรสวรรค์ไง
ได้มาจากลิเกอยู่แล้วใช
ลิเกอยู่แล้ว
่
อ๋อ คือเอามาปรับแปลงเอง
อ่า
แต่อยากจะให้ดูในคลิปช่วงขออภิวาทเนี่ยจริงๆอะน่ารักมากที่ที่โดนใจเรานะฟังเอาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะฟังตอนขออภิวาทนะ
อืม อืม
เอาตั้งแต่ตั้งแต่ต้นน่ะ
ขอ อภิวา
อภิวาทนะแต่เมื่อกี้คุณพ่อแก้แล้วใช่ไหม
ท บังคมมีพล
คุณพ่ออย่าแก้สิเขาตรงนี้เป็นเสน่ห์เขาเลย
ชอบคอพี่ห
อ่าน
อภิ
วาน
ได้ไป
วาท หนูร้องเหมือนเดิมได้ไหมลูก
เอาพี่หวา
เออ
คอพี่หวานได้ไหม
อ่า
เออ
อ่าลองดูลองดูลองดู
เอาหนึ่งสองสาม
อ่า
อย่างนี้
ล้นเกล้าเลยล้นเกล้าเลยลูก
อ่าอ่าล้นเกล้าขึ้นใหม่เลยร้องเต็มเสียงของหนูเลย
ล้นแก้วเผ่าไทย สู้รวมใจคนไทยทั้ง ชาติ ขอ อภิวา
ไม่ได้แล้วแก้
ท
ไม่ได้แล้ว
แล้วแก้แล้วไม่ได้แล้วอ่ะ
เมมนี้แล้ว เมมเมมแบบนี้มาแล้ว
มันเมมถูกแล้วไง
ไปแล้วใช่ใช่
เมมสูงมาแล้ว
ถูกแล้ว
เออเมม
ใช
แล้วเขาก็
ถูกแล้ว
่
จริงๆคือเขาร้องลิเกได้ด้วยใช่ไหม
ร้องลิเกได้เลยครับ
ถ้า
ลิเกได้ด้วย
ใช่ครับ
โชว์โชว์นิดนึงได้ไหมครับคุณพ่อครับ
เอาเลยฮะ
ไหนๆเต็มเต็มชุดมา
อ่ะ
เขาเตรียมอาวุธมาด้วยครับผม
แล้วเนาะโอ
เอา
้
นิดนึงลูก
เลยสิ มามา
มา
สุดแสนสลดหมด อะไร ต้องสูญเสียลมสายต้นสูง พ่อทำให้ชาติ เฟื่องฟูดูเฟื่องฟุ้ง แต่ขาดพ่อ ก็คงไปอุ้งอย่าไปเอิญ น้ำใจพ่อใส่กว่าเพชร กะทิ แม่แพงแพง พ่อสว่างเหมือนไฟมาส่อง หนูไม่ได้เธอเล่น ที่เอามาลองแค่อยากส่งเสียงแทรกซ้อนสรรเสริญ
โอ
คุณเออ
พ่อ
๊ย
ไม่ได้ไปไหน ยังพูดกันได้อยู่นะ
อืม อืม
คำว่าส่ง พระเจริ
ไม่จบด้วยนะ
ญ
โอ
โอ๊ยเก่งมากเลยอะ
้ลูกเอ้ย
นี่ว่างไหมเย็นนี้เอาไปบ้านหน่อย
จริงๆน่ารัก
อยากเอาไปเลี้ยง
ไปร้องลิเก
มาก
เอ
ให้ฟัง
แล้วหนูกี่ขวบเองหนูได้ขนาดนี้เออลูกเอ้ย
อ
กี่ขวดครับ
ห้าขวบ
ค่ะค่ะ
ห้าขวบ
แล้ว แล้วคุณพ่อค่ะ เห็นว่าไปเล่นลิเกที่สวีเดนด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
กำลังจะไปเหรอคะ
เหรอ?
เดี๋ยวไปกุมภาเนี่ยแหละครับ
อ๋อกำลังจะไป
ไป
ธรรมดาเราจะต้องไปธันวานี้เอ้ย
งานอะไรอะพ่อ
ค่ะ
เออเออใช่ธันวา
งานอะไรครับที่สวีเดน
เขาก็มาเชิญตัวเราไปครับเพราะคลิป
ครับ
อืม
เราไปถึงนู่น
เขาเห็นจากคลิปถูกไหมแล้วก็แชร์กันเยอะมาก
ใช่ครับใช่ครับ
คือล่าสุดเนี่ยไปออก
ค่ะ
Thailand Got Talent ด้วยนะฮะ
ครับ
อืม
ใช่ครับ
ได้สี่ผ่านเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ แต่ก็ไม่สามารถไปต่อได้นะแต่พ่อให้กำลังใจลูกยังไง
ก็ก็ไม่ได้ให้กำลังใจอะไรมากมายก็ เกียร์ทำดีที่สุดแล้วลูก
ครับ
ค่ะ
อืม
เกียร์อยากได้อะไรเนี่ยเกียร์ทำได้วันเนี้ย
เนาะ อือฮึ
อืม
คือคือเราจะมี เล่ห์กลอุบายนิดหน่อยบางทีจะทำอะไรจะอะไรเงี้ย
ครับ
หลอกล่อเขาหน่อย
ใช่ครับ
อือฮึ
ใช่ครับประมาณนี้
แต่จริงๆที่พ่อพูดถูกนะเกียร์อยากจะได้อะไรเกียร์ก็จะได้
ใช่ครับ
เกียร์อยากทำอะไรเกียร์ก็ทำได้นี่ห้าขวบไปได้ขนาดเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่อยากให้หยุดแค่นี้ใช่ไหมอยากให้มีการฝึกต่อเนื่องคือโชว์บ่อยไหมครับช่วงนี้
บ่อยมาก
บ่อยนี่คือทุกวันแบบพ่อ
การแสดงของเรานี่มีทุกวันอยู่แล้ว
โอ
เหรอ
โอ้
พอ้มาพ่อหลวง สวรรคตก็คือ
หยุด
งดหนึ่งเดือน
ครับ
อ๋
ค่ะ
ครับ
อ
ก็คือของศรรามน้ำเพชรเนี่ย โอ้โหจะยาวไปอีกหลาย ๆ ปีมากครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คืออยู่กับคณะศรรามน้ำเพชร
แล้วปกติเนี่ยเวลาเวลาเราไปแสดงนี่แสดงที่ไหนอะคะ
แล้วแต่ที่เจ้าภาพ
แล้วแต่เขาจะจ้างไปอย่างงี้เปล่าคะ
ครับผมอย่างพี่ธัญญาหาไปเงี้ยเราก็ไปบ้านพี่ธัญญา
อ๋อ
พี่อ้นก็ไปบ้านพี่อ้น
อามาเราจัดลิเกตื่นมาคุยหน่อยไหม
อะไรประมาณเนี้ยครับ
เนาะเออ
ได้ไหม
เออรวมตัวกันแล้วก็เป็นโชว์เอามาทั้งโชว์เลย
จริง
แล้วอย่างงี้ถ้าเกิดว่าเอ่อท่านอื่นๆที่ที่ที่ดูอยู่แล้วอยากที่จะติดต่อนี่จะสามารถติดต่อได้ที่ไหนอะคะ
ก็ติดต่อได้ที่นามคณะหรือว่า Facebook ของผมก็ได้
เฟซบุ๊กชื่อว่
เพจอะไรคะคุณพ่อ
เกตแก้วทานสปอร์ต
า
เก
ครับ
อ
ตแก้วทรานสปอืร์ต
ม
นี่นี่ออกโชว์เนี่ยมีค่าตัวไหม
ครับ ไม่มีครับ
ไม่มี
ฮะไม่มีค่าตัว
ก็คือ
เอาอย่าพูดให้เขาได้ยินสิ เดี๋ยวเขาก็จะท้อแท้ขึ้นมา
<laughs> คือคือแต่ไม่ใช่ว่าหัวหน้าเราอย่างนั้นคือหัวหน้าเราเนี่ยมีเล่ห์กลอุบายเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ค่ะ
คือ
เขาเข้าใจหัดเล่นคือ
ครับ
อืม
พอโนเกียไปเล่นไปเล่นปุ๊บอะไรเงี้ยก็จะไม่มีแต่เขาจะเรียกไปโนเกียมาหาตาสิลูก
ครับ อืม
อืม
ก็ยัดสตังค์ให้
ครับ
นี่คือตาจะพูดว่านี่คือรางวัลที่โนเกียทำวันนี้ได้ดีมาก
อ๋อ ค่ะ
อืม
ถ้าเกียร์ทำดีกันนี่เกียร์ก็จะได้เยอะกันนี่อะไรประมาณ
ก็ได้ค่า
เนี่
นี้
ขนมอะ
ยจะได้
ใช่
เนาะ
เก็บเอาไว้เป็นค่าขนมค่าเล่าเรีเล่าเรียนนะคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วเวลาเขาใส่ชุดเต็มที่อย่างเงี้ยเขาบ่นไหมคุณพ่อว่าหนักเหนิก
ครับ
มชอบมากครับ
ชอบมาก
จริงเหรอ
ธรรมดาเด็กทั่วไปจะต้องใส่ข้างบนเนี่ยคือเขาเรียกถ้าลิเกเรียกหัวมอน
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
เขาจะใส่กันเล็กๆน้อยๆ
อืมนี่คุณ
นี่
อืม
พ่อเต็ม
ไม่ครับ
ขอ
ชุดเลย
ถ้าไม่เต็มนี่คือไม่ออก
จัดเต็มสตรีม
หนักไหมลูกโนเกีย
ไม่รักครับ
ชอบเนาะให้ใจเออ
แล้ว เออ แล้วใครแต่งหน้าให้อะครับ
พ่อครับ
พอแต่งหน้า
พ่อแต่งให้เอง
อ่
ครับ
เลย
ให้
า
อืม
ติดตามหน้า Facebook ของโนเกียได้นะ เดี๋ยวให้ขึ้นใต้จอนิดนึงเอ่อชื่อ Facebook ว่าโนน้องโนเกีย
ใช่ครับ
Official Fan Page เข้าไปกดไลค์แล้วก็ติดตามกันได้ต้องขอบคุณ
โอ้เขามีแฟนเพจนะยะโนเกีย Official
ต้องขอบคุณคุณพ่อด้วยนะ ที่พาลูกมาแต่เช้าเลยโนเกีย
ครับ อ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วม
ขอบคุณนะครับ
โนเกียโอ้
รายการกับเรา
โอเคครับคุณ
ค่ะขอบคุณ
นะฮะ
พ่อขอบคุณ
ครับ
นะค
ครับ
ครับผมครับผม
นะฮะ
ะ